ไป skill คู่บูคูณสอง
รอ แบต รอแบตเพื่อนหนูหมดก่อนรอแบตเพื่อนหนูหมดก่อนค่อยกด
เร็ว
ไม่หมดง่ายหรอกเหลือ 18%
แป๊บเราไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอเคเห็นไหม
กดรอเลยก็ได้เข้าห้องน้ำก่อน
ก็กูลไม่กดนะ กดดิก็โกน ไม่กดเตะนะหนึ่งสอง เหมียรีบกดเลยนะ <laughs> กลัวโดนเตะไปพร้อมแล้ว Let's go อ้าวหนึ่งสองสามเตะ เดี๋ยวโดนทุบเดี๋ยวจะโดนทุบ
8 7 6 5 4 3
เลือก skill อะไรเนี่ย
พี่ต้องเลือก skill บูนะพี่ต้องเลือก skill บูนะ
ไม่รู้เลือก skill อะไรไม่รู้เลือก skill ผิดมาอีกแล้วเนี่ยเกมเนี้ยตายแน่ๆ
skill ฟื้นฟู
พี่มุกไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวพี่มุกมา
ฟื้นฟูสัตว์เลี้ยงเอง
ไปขี้
มายัง
ไปแล้ว
มาแล้วเหรอ
ไปที่
ไปขี้มาแล้วขี้เร็วจัง
เอออุ้ยเหี้ย
พี่พูดคำหยาบ พี่พูดไม่ได้
ไปลุย skill อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เราจะเป็นคนดี
กดแล้วมันจะขึ้นสีแดงอ่ะ กดแล้วมันจะขึ้นสีแดงๆแล้วเรา
พี่พูดไม่ได้แต่เด็กพูดได้
โอ้ย
เออวิ่งสวนกับมัน
เรานั่งหานี่นั่งหานี่ตายแล้ว
โอ้โหกด skill ไม่ทัน โดนมันซ้ำโดนมันซ้ำมุกอยู่ข้างล่างมุกยิงมันมุก
มาช่วยแล้ว
ได้
อะไรอยู่ข้างล่าง
ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยมัน
แตกห้าแตกห้า
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ค่ะ
หมด เลือดก็จะหมด เลือดก็จะหมดตายแน่ๆพันยาแป๊บ อยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอ้ยติด
พี่คอยยิงเจ้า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 อยู่แล้ว
อ้าวหมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
จอยน้องเดี๋ยวพี่แบกเอง
ช่วยเฮ้ยทำไมตังค์ลงเต็มเลยเนี่ย
แบกแต่น้องเหรอไม่แบกพี่ด้วยเหรอพี่หนักไม่พี่ไม่หนักมากหรอก90 โล
ไม่แบกหรอก
ไม่แบกก็ใส่กระสอบลากใส่กระสอบลากกันเลยใช่ไหม
แบกก็แบก ทองแบบตกเหว
น้อยน่าจะมองเล็ก
แบกไม่ไหวก็ใส่กระสอบลากกันเลย มันจะมาทางนี้หรือเปล่า
ห้าม
มาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ข้างหลังหรือเปล่า โอ้มันอยู่ข้างบนตัวหนึ่งอยู่ข้างบน
กด skill ไม่ ยิงมันเกือบแตกแล้ว
มันค้างกลางอากาศ
โอ้บอกเกือบแตกยิงไปหลายเม็ดแล้วยังไม่ตายอีก เดี๋ยวมันยิงไม่โดนอาเชื่อ
ยิงไม่โดนอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
มันอยู่ในบ้าน
มันไปข้างล่าง
พี่ของหายไปเชื่อของหายพี่ของหายไปเชื่อ
ทางนี้ตัว
เชื่อมันยิงอะไรอ่ะยิงยังไม่ไป
หมด หมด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 
กระตำตกกระตำตก
เอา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 
เก็บไปสามครับ
ไป
เก็บไปสามครับรอบสองเก็บสามอย่างตึงนะครับ
ตึงเกินพี่ตึงกว่าผมอีกอ่ะ
เดี๋ยวรอบนี้แหละใครบอกตึงเดี๋ยวก็ร่วงอีกเหมือนมกบอกเกมนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวบอกตึงเดี๋ยวก็ร่วงอีก
อย่า แกทำศพ หาย ตาย
ตึงเกินตึงเกิน
เรียบร้อย กินกันไป ไม่ได้แล้วสู้ไม่ไหวแล้ว
อย่าพูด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 
ไม่ใช่โอลี่ไป
อย่าพูดว่าพี่ตึงเดี๋ยวพี่ร่วงเดี๋ยวพี่มกพูดเหมือนเกมนะบอกว่าพี่ตึงเดี๋ยวก็ร่วงอีก
พี่ตึงเกิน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 
อย่าพูด
เปิดโปเปิดโป เดี๋ยวทีมเราหาว่าพี่ตึงแล้วเดี๋ยวมันมาลุมตี
อย่าพูดว่าพี่ตึงเดี๋ยวพี่ร่วงอีกนะ
พี่เตรียมเปิดเลยพี่เตรียม พี่
เดี๋ยว
เตรียมเปิดเลยพี่เตรียมเปิดเลยพี่เตรียมเปิดเลย
มันอยู่ไหนไม่รู้
พี่เตรียมเปิดเลย
โอ้มันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้ มันอยู่บนบ้าน
เขาเปิดโปเปิดโป ทีมมันเปิดโป
เปิด
อยู่ทางนี้ตัว อยู่หลังคาตัว
ค่ะแม่ อะไรอ่ะ
skill อะไรวะเนี่ย มันอยู่หลังคาตัวหนึ่งเนี่ย มันลงไปยัง
ขึ้นปุ๊บ มันไม่เกิด
ร่วงดิเฮ้ย
พี่สู้มา
หมด
ไหนอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมันอยู่หลังคา <laughs> เกือบไม่รอด
คิวน้อยมากเนี่ยผมได้คิวน้อย
เน็ต
ร้อยกว่าคิว
เน็ตก็กระตุกกระตัก
ร้อยกว่า
อย่างน้อย damage ก็พุ่งเฟส 100 กว่า5 คิว
ได้ damage เยอะอยู่เกมนี้
อยู่ที่
ผมน้อยมากพี่แค่2,600 เอง
2,000 กว่า
เกือบร่วงแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ต้องฝั่งตรงข้าม
เกือบร่วงแล้วเมื่อกี้เนี่ย
damage
เกือบร่วงแล้วมกเมื่อกี้เนี่ย
พี่ตึงเกิน พี่เบอร์3ตึงเกิน
ตึงที่ไหนล่ะร่วงตึงอย่าพูดว่าตึงเดี๋ยวก็ร่วง
ตึงตึงตึง
อย่าพูดว่าตึงเดี๋ยวร่วง
พี่ ไปล่วงพี่ไปล่วงพี่ไปล่วงพี่ไปล่วงเลย
เดี๋ยวพูดตึงเดี๋ยวเป็นร่วงอีกทำไงเนี่ย มันอยู่ทางไหน
ทางสะดวกเก็บ airdrop
ทางสะดวกของปืนหาย
อยู่ข้างบนวะเนี่ย อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน เอาหมด
ซ้ำศพมาจุ
ดับเบิลคิว
เ
เมกาคิว
ฟี้ยงระเบิดไปลูกสุดท้ายชนะเฉย
ไม่ได้ พี่ผมได้คิวน้อย damage
ใครเป็น MVP ครับเกมนี้
แต่ damage ผมก็น้อย
9 คิว ไม่ได้คิวสักคิวเลย
อ้าวทำยังไงไม่ได้คิว
มีแต่คนช่วยเกินไป
ได้5 คิว โอ้โห <laughs> เกื้อกูลไม่ได้สักคิวเลยเกมนี้